สวัสดีค่ะทีนี้มาတော့ครูကကာန်สเรစကလုံးဒီကိုအတုံးပြုံပေါ်ဒီကိုလာပြီတော့ရှင်းပြပြပေးပါမယ်ကာန်စเรစကလုံးဒီမှုတို့ချင်းတို့ဆိုရဲအတိပယ်ကိုဆောင်းပါတယ်ကာန်ရဲ့အနောက်မှာဘာတွေလိုက်လို့ရသလဲဆိုတော့ action verb တွေလိုက်ပြီးတော့ပြောလို့ရပါတယ်အဲ့တော့ဒီวจดีသောက်ပုံမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ကာန်ကိုဘယ်လိုသုံးမလဲဆိုလို့ရှိရင်ကာန်ကိုวจရဲ့အရှိวจมาလဲထားပြီးတော့သုံးလို့ရတဲ့လို့မြို့ หัวใจเเละอนาคตไปผิดเเละหัวใจเเละมาเเละทาไปรออตรงด้วยโลยย่ะบะเเละการนซวยเเละอเดิบเเละปาละลูชิยไอคริยาที่ตคเเละหมูโตชินซวยอเดิบเเละโกส่งตวาบะเเละดาซอยนอการเนเปตตไปรอมาอตรงด้วยโลยย่ะเเละหัวใจอุบมาเลดิโกไลไปรอจีอาอเเละปะทะมาหัวใจอเนเนการเล่นกีฬาทำให้ร่างกายแข็งแรงการเล่นกีฬา ทำให้ร่างกายแข็งแรงการเล่นกีฬาการมูชิเล่นกีฬาอากซาร์คาซาเจโมเนะอากกซารเลวชิงกะทำให้เพียเสเรร่างกายคานาโกโกแข็งแรงจะมาแตนเซบาเรการฟังผู้อื่นเป็นมารยาทที่ดีการฟังผู้อื่นเป็นมารยาทาายาที่ดีการฟังนาทถวเชผู้อื่นตะพาดูโก เป็นเพิ่อบารีมารยาทที่ดีก้าวหมุนต้มอมอจเพือบารีเชเราควรเรียนรู้การทำอาหารเราควรเรียนรู้การทำอาหารเรางานโรตีควรเรียนรู้เลลาเตมารการทำอาหารซาสียาปลลรโลชินซาสียาชเปยวเนฉันไม่เข้าใจการใช้งานของเครื่องนี้ ฉันไม่เข้าใจการใช้งานของเครื่องนี้ฉันจะมากะไม่เข้าใจน้ำอะไรเล่าปุการใช้งานอะตองปิวเชนของเครื่องนี้ดีไซเย่จะมากะดีไซเนอร์อะตอมพิวเชนกน้ำอะไรเปบ่ทีนี้เปลี่ยนไปอะไรเดี๋การส่รนนาวนสังเกตุอะไรกูนิมนต์นวัตใจอะไกูเพื่อที่วิวจะมีวิวลิสเินจิ လိ ame, me, ုရမယ်လို့ရှင်းပါတယ်အားလုံးပဲနောက်ထပ်ဗီဒီယိုမှာဘယ်လို content အကြောင်းအရာလေးတွေကို sharing လုပ်စေချင်သလဲဆိုတာကို comment မှာ mention ပြီးတော့အကြံဉာဏ်ပေးလို့ရပါတယ်ရှင်နောက်ဗီဒီယိုမှာပြန်ဆုံပါမယ်ဘိုင်ဘိုင်